คือ Art Direction เขาสุดยอดมากจริงๆ ทั้งเพลงทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ภาค สอง ก็มีจาเรตเลโต้มาเล่นด้วยนะเออผมว่าน่าสนุกกว่าเดิมครับผม เก้า ตุลาคมนี้ครับดูใน IMAX เท่านั้นครับ เพราะว่าจอเขาแสงสีเสียงเขาเต็มที่อลังการครับ เพลงเพิ่งปล่อยด้วยครับ ปล่อยแล้วเมื่อกี้เลยครับ Close to Me ครับ ใช่ครับ เรื่องนี้ไม่ไม่กลัวเลยครับ เพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่ทำงานกับแบมแบมมานี่แทบจะยืนบนพื้นไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันต้องลอยเอา ต้องลอยเอาเท่านั้นครับ เดินเดินแล้วค่อนข้างลำบาก กูไม่น่าแล้วนะผมว่า
ใช่ครับเพราะว่ามันหลายคอมเมนต์ไงแล้วคนก็เลยจับมารวมกันว่ามันจะต้องมีเชื้อ
ไม่มีคือมันอยู่ด้วยกันมานานมันด่าด้วยกันมานานแล้วมันใช่
กันก็ด่า
อืม สงสารเขาให้เขาเขาน่าจะไปมีชีวิตที่ดีๆแล้วฮะ
อ่ะแต่ถ้า
ไม่น่า <laughs> ไม่จริง
ทำไมอ่ะ
อันนั้นผมขอ confirm ไม่น่าได้ครับ
อ่ะถามจริงๆมันลุ้นได้มาเพราะหลายคนรู้สึกว่ามันมันมันเม้นหลายรอบแล้วคนรู้สึกว่ามันต้องมาแล้ว
เฮ้ยไม่แหละเราไม่ได้แปลว่าต้องเป็นแฟนกันกับเป็นแฟนกันเป็นเพื่อนกันก็ได้พี่เป็นเพื่อนกันดีกว่า ผมไม่นะ <laughs> ก็ไม่ก็ไม่แปลกอะไรนะพี่เออเขาเป็นคนพิมพ์ไม่ใช่เหรอเนี้ย
อ่า เอาอย่า
เขาอะไรเขาเป็นคนพิมพ์ต้องถามเขาสิเพราะจริงๆอะผมไม่พิมพ์ว่าอะไรอะแฟนใหม่น่าคุ้น คือเป็นพี่โอชิเป็นผัวเขา จริงๆแล้วจริงๆแล้วเป็นมุมนั้น
ฉีกเหรอ
เพราะเห็นอยู่ด้วยกันตลอด
ฉีกฉีกเหรอ
อืม
มีหึงเหรอเราหึงเหรอ
โฟเป็นผัวพี่โยอีกทีหนึ่ง จริงๆเรื่องจริงๆเรื่องเป็นแบบนั้น คือเป็นคู่พี่น้องคู่เพื่อนได้แต่ลุ้นกลับเป็นคู่เดิมไม่น่าจะรอดนะผมว่า
อืม
ไม่คุยครับแซวเลยจะได้ด่าเรียวๆฮะ
แซวว่าเขาแซวว่า
แซวเดี๋ยวไม่ฮามากคืออะไรนะพี่
เขาแซวยังไงบอกว่าเออคนชาวเน็ตเขาจับให้เรากลับมา
ก็ไม่ก่อนเลยผมแซวว่าเขาถ่ายรูปเป็น เอ ไอ ไงแบบเขาตอนเด็กก็บอกลูกโตแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็ไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรก็แซวไปเลยครับจะได้การด่าที่เรียวๆกลับมาคนด่าแล้วบางทีเราได้รับแต่คำชมมากๆแล้วมันจะรู้สึกว่าเออชีวิตเรามันขาดอะไรไปบางอย่าง ใช่โอ้ด่าประจำครับ
มันไม่มีในช่วงหวานๆเลย
ออกมายังด่าอยู่เลยครับ
แล้วเรารู้
<laughs> พยายามไม่รู้ครับ ใช่จะได้ไม่ค่อยคิดเยอะ พยายามไม่รู้ดีกว่าว่าเออนี่จริงหรือนี่ไม่จริงครับ เรือรักเรือรักพักก่อนครับเรือรักอาจจะยังนะ ใช่เรืออื่นอาจจะไม่รู้เหมือนกันครับเรือผีอาจจะไม่แน่ <laughs> เป็นผี
เออ
ผมว่าใช่ครับ เพราะแมวผมก็อยู่บ้านเขา ผมไปทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยครับสงสารแมวมันต้องไปไปมามา ดีครับแมวติดพ่อเขา ใช่ ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
มีแต่คนอื่นชวนไปแต่พอดีมันไม่ใช่แมวผมก็เลยอืมต้องคิดหนักอยู่เพราะว่าซื้อมาคนละครึ่งอยู่แล้วครับตังคนละครึ่ง <laughs> เขาต้องดูแลให้ดีอยู่แล้ว
อ๋อก็ต้องมีความรับผิดชอบคนละครึ่ง
ใช่
อ๋อ
แมวเคยมาครับแต่เขาบอกว่าแมวบอกว่าเออไม่ค่อยชอบเพราะผมไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ๋อ
บางทีก็โทรมาตามผมกลับบ้านตลอดแต่ว่าเออก็เลยไม่ค่อยล่าสุดไปมาครับ ไม่ได้แล้วผมว่า มันเคว้งมากเลยครับ เออหน้ามันงงมาก น่าจำไม่ได้จริงๆใช่เพลงปล่อยแล้วภาษาอังกฤษล้วนเลยครับเพราะว่าเดือนหน้าเดือนเดือนนี้ไปบราซิลครับ ช่วงหลังๆก็ติด act ขึ้นครับจริงๆติด act จริง ๆ ก็เลยเออค่อนข้างทำใช่ใช่เป็นสากลเลยครับเผื่อเราจะ worldwide กับเขาบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเป็นยังไงมันมันมันได้แค่
ก็นี่พี่ยังแปลไม่ออกเลยก็เดี๋ยวเขาผมว่าเดี๋ยวผมจะต้อง
เขาอยู่กรุงเทพเขาไม่อยู่บราซิล
ต้องรีบต้องรีบกลับไม่ใช่เพลงบราซิลเพลงภาษาอังกฤษพี่
ก็ใช่ไงต้องไปเปิดให้คนบราซิลฟังไง
อ๋อเดี๋ยวผมจะเขียนซับให้ครับลองไปติดตามดูผมอยากจะบางทีมีงานต่างประเทศบ่อยหลังๆก็เลยอยากเอออยากจะมีเพลงที่มันเป็นภาษาอังกฤษจริงๆทั้งเพลงดูลองดูอะไรเงี้ยครับ เพิ่งปล่อยเมื่อกี้ยังไม่รู้เลยเลยพี่ ไม่รู้คนที่ใจเท่าไหร่แล้ว <laughs> เพิ่งปล่อยเมื่อกี้เนื้อหาเกี่ยวกับว่าช่วงนี้เราแบบว่าไม่มีแฟนอะไรเงี้ยก็มาอยู่คนเดียว ให้กำลังกับตัวเองอะไรเงี้ยครับ เราต้องลองปล่อยเพลงเพลงนี้ดูไปก่อนครับว่าเขาแปลออกกันหรือเปล่าใช่ว่า กลัวว่าเขาชอบแนวนี้ของเราจริงๆหรือเปล่าว่าเป็นแนวใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับจริงๆไม่คาดหวังเท่าไหร่เพราะเป็นแนวใหม่ของเราครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ครับ
ไม่งั้น
มันต้องเท่มากแน่ๆเลยนะครับเพลงนี้แอคเลยเฮ้ยพูดอะไรไปเนี่ย ใช่ครับมันก็ก็หวังแล้วพี่ก็แต่ก็นั่นแหละ ไอ้นะไม่มีไอ้นะ
สูงอีกเสียงสูงอีก
ไอ้เงียบนับแฟนไหมไม่มีบ้าพี่พูดไปไม่ใช่พอผมไม่ใช่พอเป็นผมเป็นนักร้อง อาร์ แอนด์ บี ครับ
เออ อาร์ แอนด์ บี แฟนเยอะ
แล้วผมก็แล้วผมก็เป็นนักแสดงด้วยครับ
อ๋อนักแสดงก็แฟนเยอะ
ไอ้นะ
นักแสดงก็แฟนเยอะ สรุปไม่มีแฟน
ไม่มีครับไม่มีเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะพี่ ครับ
ขายของ
ฝาก Toast to Me ครับผมเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดนะครับก็ฟังได้แล้วทาง YouTube ครับผมก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับ Let's go.